กินอะไรนะ
อืม
ไอ้ซอสของฉัน
อันนี้อะไร
บีลูกกินอะไรเนี่ย
นะ ยังไม่เคยเห็นหน้าตาก็
อันนี้
อันนี้มา
chicken bolognese ย่ากิน chicken chop
Chicken chop
มาม่ากินอะไรสักอย่าง ไก่ยัดไส้ cheese and chicken ham
Chicken
แม่เตยกินลาซานญ่า Chinbee กินอะไรลูก
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้พี่เนยกินอะไรคะ
เจ๊กินสปาเกตตี้
ไหนพี่เนยตักใส่ปากสิคะลูก ตักใส่ปากให้เรียบร้อยนะคะ ไหนดูสิ
น้ำพริกอ่อง นี่ก็น้ำพริกอ่อง
เนี่ยของจริงเลย
ขนมเส้น
โอ้เก่งจังเลย
ของแม่เตยนี่มันร้อนได้ใจเลยอะ
ดูคนนี้สิดูคนนี้ซะก่อน
ต้องผ่าข้างในมันก่อนงั้นจะกินไม่ได้
ไม่แก่
มันก็
อร่อยไหมคะย่า
อร่อยค่ะ กินได้ไหมคะ
ไหนคะไหนคะ
พริกหยวกนะคะอร่อย
อี
ที่มี บวกอันไหนบวกเนี่ย
พริกหยวกมาม่าชอบ
ไหน